มาสู้ กินข้าวหิวข้าว
เอามาแม่รอที่ข่าวนะไปนั่งที่แรกแค่นี้นะโอ้ย
ร้อยเอามาตึกที่ข่าวนะ กินข้าวรวมญาติวันนี้
มามา สบายดีพี่น้อง
มาลูกมามาก่อนมาไหม
เออ
สบายดี
มามา
ว่านี่ก็มามันก็มาพวกกันมาส่งมัน สั่ง
เอา
ไปล้างมือหน่อยนะ
มามามาแม่พาไปล้างมือมา ใส่ใส่เอาใส่
กินบ่ กินบ่
กูหน้าอ่ะ
อ่างเว้ยล้างอ่าง
หน้าอ่าง
ของ
โอ้โหเยอะเจ็บหาย
มามา
แกงกับพันน่ะกินดอกซิมซื่อ
โอ้ซิมหรือว่ากินบ่เฮ้ย
ๆเอ้า คือบอกเอาแกงปลามากินอ่ะเนาะ
แกปลาใส่
นั่งอยู่แม่เพ่น
เออ มาเด้อมาเด้อ สบายดี
โอ้ยแล้วบอกว่ามาห้ามเสร็จจะเสือเอาหนังเห็นบอก
พี่เพ่เสร็จมือพี่โอ้
เดี๋ยว
พูดผ่าเสร็จมือนั่นน่ะสีม่วงๆนะ
แกงไก่
สบายดีกินข้าวเช้าน้ำกัน
โอ้ยใส่แดดนะบ่ได้มีแนวกินพี่น้องของดีเขากินอยู่เฮือนจากลงมา
เดี๋ยวมึงตาว่าปลาทูเนี่ยนะ
โอ้ยปลาทูกับเลือดแต่กะ
เอาลงมาเลยนะ
ลาลาตกได้นะลูก
หากินข้าวก่อนนะ
เอาห้ามกินกับตัวใด กินกับไข่กินกับตัวใดลูก
ใส่อันนายุพี่อันสมพักน่ะ
หมูกระทะ
ใช่ยัง
ใส่แป้งนัวยุ โอ้ยไปเอาแป้งนัวมาใส่
ห้ามจะกินปลาทูบ่
อืมสิแสบจะคล้องเลยเนาะ
บ้านไปหิ้วข้าวลงมา
สวัสดีครับก่อน
เฮ้ยอย่างนี้นะโอ้ มันจะสิกินบ่
โอ้ยจะเป็นไอเด้
เฮ้ยเฮ้ยมันจะลง
อย่าเห็ดแล้วนะลูกมันสิล้ม
สุมาเลยแม่สุ อ่ะบอกเลยบอกกินเตะ
แกงไม่
ยามได้บาทนี่
อย่าให้ลูกเฮ็ดมันสิล้มมันสิล้ม
เห็นผู้แล้ว
เจ้ากินเลย
คือก็ลูกเสีย
เพลงอยู่
คือกันจังนั่ง เออมันยังบ่เปื้อนลูก
เขาเบื่อท่านได้มาหาก็ออกมาไปบ้านที่
ไปได้สมเสียง
ซื้อเอา
เออเปลี่ยนเลย
กินบ่ตับไก่
เอาว่าตับไก่นะ
ยังปลาสีแดง
จากเงาคืน
ไม่รู้
เอานะ
บอกกับแม่นั่นแหละ
เอาไปกินกินเป็ด
ไม่รู้
เอา
ไอ้เกียมออกมาเลยใช่ป่ะแม่
เฮ้ยเอาแพ้
อ้าวมาว่านี่
เอาปลา เอา
ห้ามกินกับ แซ่บป่ะ เตี้ยกินข้าวไว้ไว้ กินข้าวกับอ้ายนะ
อืม
อย่าเฮ็ดนั่นนะ
เนี่ยคนมาเขาตาคือเขาบอกกัน อันนั้นคือตาแดง
อย่าทิ้งอย่าทิ้ง
ตา แรงเลย
ที่เอาให้อย่าทิ้ง
มันกินข้าวอยู่บ่แค่
อืมได้เลย
ใครกูบ่ใกล้อยู่เหรอ
กินกินเชลซีหาค
ใกล้โอ้ยบ่กินข้าวใกล้
ตอนนั้นมาป้าแม่หยิบให้
ำกินข้าวกับน้ำอะไรไว้เดี๋ยวจะไรอันเขอันเม็ดเขียวฟักเขาก็หายได้บ้างเขียว
บ่ให้
มันเลยไปเปลี่ยน
หาเล่นอยู่กับแม่ก็พอ
หาพี่ป้า
นั่งอยู่แล้ว
คือว่าป้ามันนอนอยู่ในระบบคืน
แม่นี่
มือเล็กมือก่อน
เอาผมมันจะบ่ได้แม่มัน
บ่ค่อยสนใจแล้วกับผ้าห่ม
มาห้ามพี่น้องไม่ดำบ้ามาแรงมาไปเลยนอนมาดำบ้า
นอนลำบากนี่เป็นคนละขางแล้วแต่ซ้อมมาไม่ได้ลุกมาว่าวนอนรับไม่ลุกมาว่าวแล้ว
มันก็ลุกมาทำให้บ่แพ้มันแหละ
หมูสวยร้อน
มันเปียผม
ไอ้กินแล้วไปเปียให้เขา
มันกินแล้วเลย
เขาไปทอดบนนี้เด้อ
อืม
หอยมันลงโถลงท่านซื้อกินลูกศิษย์ลูกสองหมดนั่นเหรอวะ
มึงได้เอาเอาเงินพอไปตามที่
ไปดีพี่น้อง
กินบ่ลูกยังไง
เพื่อปลาให้ตัวเองหิวข่าวแล้วนั่ง
พอเอาหมูที่เขา
ใครใครใครมาหมูแค่
พ่อมันขายไหม
เขาเฮ้ย
ตาย
เอิญหมูกินข้าวแน่
เออไอแม่ไก่กระด้างกระแกง
เบิดละ
เนี่ยตับเอาเอาบ่ตับ
มันก็มีแต่ไก่กระดูกดำไม่ไก่เจ้ากี่เนี่ย
คือกี่
อืม
กูนั่งใส่บาตรเดี๋ยวจะหิ้วขาวต้องชอบเจ้า
ไม่ไหว
แม่งไปกินข้าวก็ข้างเลย
แกงแกงป่าผัดบุพากับกินไปเอาไปแม่แพทแพทเอาแกงป่า
เฮ้ยเขาแกงบ้าเขาใหญ่ไง
จะกินหมด
รัก
ให้อุ้มแน่
ถ้ามึงอยากแกล้งทำไมมึงก็ค้อนนะเออนอนนะแล้วแกงน่ะ
ใหญ่สบายก็
นะป้าบ้านไง
โอ้ย
บ่ต้องมา
เพราะไม่ใช่
เพื่อนเจ้า
เงินอันนอน
หัวต้มปลา
อืม
ต้มปลาอยู่พู โอ
อืม้
ยหากูคุณกิน
เอาถ้วยไป
ไปเจ้าบอกสิ
เออ
โย่
อืม
มาบอกนะปลาคอใหญ่นี่
โอ้ย โอ้ยตายกู
เอาขึ้นแต่น้อง
ไปกูไปนั่งทางผ่าสวด
เฮ้ย
ตอนลุงตาย เอาโคตรเอาคอ
ใช้แกงปลาเนาะ เมื่อแต่ว่าจ้ำแนวเขาก็
เฮ้ย
แพงบักแทนเด้อบัดนี้เด้ออย่าแพงเด้อบักไก่ มี
ขามึงหนัก
มีผู้แพงเหรอเฮา เนาะแทนอือมันดื้ออันนั้นน่ะ
หนึ่งหัว
นี่บ่แม่นสิดื้อ
น้ำมาห้ามสินอนน้ำเผาบ่หยาบ่มาแล้ว
นอนห้องแอร์บ่
หยาหยานอนของแอร์แล้ว
คนบางห้ามแห่งกะขี่ฮอดนอนห้องแอร์บ่ นอนห้องแอร์
สิบอกกินห่ออีทอนกับแพทย์บ่ บอกกินห่อเขาบ่เออนอนนอนน้ำยามาแรง
มื้อแรกมาค้ำอย่าเมื่อเด้ออายพาไปขี่รถสไลเดอร์
มึงบอกว่าพ่อกับแม่มึงไปทำงาน
หาเงินซื้อรถใหญ่
อืม
มันไปกินหมักได้เด้อพ่อมาแรงบ่
บ่แพงมันแล้วนั่นน่ะมันดื้อ
มาสไลเดอร์กันน้อยๆนะ
เดี๋ยวหน่อย
อืมสไลเดอร์มาในนางของไผ่
คนดื้อบ่แพงเลยเนาะ
ออกมาออกมาเว้ย
อ่านี่มันดื้อ
ออกมาไว้ไว้ออกมาเสืออะไรอยู่ใน
พอใครก็สิบ่แพงเพิ่นบัดนี้
ให้อู้แน่ตี้อ่ะ ตัวหนึ่งสะต้องไปให้จับให้บะ
เออก็คือ คืนก่อนกินน้ำคำเดียว
เดี๋ยวจะมาเอาว่านม
ยังแหละยาอะไรแบบแค่น่ะ
อืม
เจ็บปากกินยังกับแซ่บ
บางครั้งมาเอาว่านมนะฮะไปไปห้านกูฮิตไป บ่เอาบ่
ห้ามใจบอกกิน
กินก็ยากเนาะ จะพุ่งรู้บ่ ไม่เข้า
มันล่มทับหัวเด้อฮันเด้อ
เอาเอาอีกลูกน้ำ
ข้าวมาเที่ยงกับบอกกิน
มันนุ่มนั่นครับ
มันเฮียน
นมมาเฮียงเอามาให้เตี้ย
กินบ่แซ่บ
ร้อยมันกินมา
ฮะ
ประโยชน์เลย สูง
ออกมาแม่แทบเลยรถเลย
พอนำไอเทนขึ้นมาให้กินมันไม่อร่อย
กินเอ้ย
เป็ดเนาะ เหลือตีนเดียว
เป็ดตัวใหญ่
กินเป็นดี
กินพลัง
ไปจะกินตีน
กินหัวใจมันเดียว
ไปจะกินตีนหนึ่ง ตัวเมื่อวานยังมาทองตีน
แมวเหรอ
ก็เมื่อวานมันยังเบิดสองตีน
มะม่วงมะม่วงมันโดกมันโดกกว่าอย่าง
พี่แล้วมันดกทำไมแม่งสามมากินดอกมันเบิ้ลว่า
ไม่ได้หมดรสชาติดอกกินข้าวกะซื่อๆอยู่ตัวใดมันมานนะตัวนี้บอก
ในลูกของมัน
อืม
ตัวนี้
อืม
ลูกมันลูกมันไปใช้สัก
ข้างหลัง ต้องยินเสียงห้อง มันตายบ่ลอย
โอ้ยมันขึ้นไปไหนนมอยู่
มันบ่ห้องบ่นั่ง อีกบบักไก่บักไก่เขาไปเล่นน้ำมันเสียง
อ้าว มาถือไปใจหัวเสียผม
จะถ่ายแม่อยู่นี่นะ
เฮ้ยกูเสียงรถ
เฮ้ยหาพี่มึงเฮ็ดตัวท้า
โอ้ยบ่ายผู้ บ่ายผู้จังได้พอดกะร้อยเอ้ย
ได้
ใช้สูตรพอดอ่ะ
สุดยังผ่อน
ตอนนี้
ฮะ
หาอาบน้ำซะก่อนไป
มาเฮียนบ่
อาบน้ำมันมีแห้งไหมวะ
โอ้ยก็เสียค่ากินตีนเลย
ตื่นมาแล้วก็อาบน้ำ
อีลอยคือมีเหือมีแหง
โอ้บัดมันเล่นอยู่หมดเลยเด้อบ่มีลงแล้ว
อันนี้อะไร
โอ้ย มันว่ามันบ่มีเหือนี่
เด่นกับอีแตนที่เป็นลมเลยค่ะ มืองานบาอาทิตย์นะ มือสุดท้ายเดินไปเล่นกับอีแตน อีแตนไปทำการคือกันอ้อยต้อย
อียังได้ยังอีกเลยเฮ้ย
ปลา
ไปเอา
หัว
คือไปเอาถ้วย
อ๋อกูบอกให้เอาถ้วยขึ้นไป ไปขึ้นไปขึ้นตัวให้ขึ้นไปเที่ยงนะเขาบอกเอาถ้วย
แม่มันสิเหี่ยแม่
อีบ่ว่าใช้หาต้มมาว่า
ก็รู้ว่าคือไปตั้งไว้วัดค่ะ
เขาคือตัดมาเนี่ย
ว่าเราทำให้เพิ่นแล้ว
มันก็ตักของมัน โอ้ยกูสั่งให้เบิดจะนะบ่ให้เขาลงมาหากิน
ของเรือสามตอดเนาะ ประกอบตัวเดียว
โอ้โหตัวเดียว
บ่แล้วเราคือตัดของลาย
มาตั้งให้เบิดเหรอ
ตักเบอร์เลยแล้ว
เล่นกับน้องดีๆเด้อค่ะเด้อ
มันกินกันโอ้อันนี้
โอ้โห
เอามันก็สามตอนกับป่า
ปลาตัวเดียวจะเสียมันได้จักตอน
เอาถุงไปซุ่มนะ มันบอกหยิบมาถาม
มัวมันก็เล่นดอก
แล้วแล้ว
มันเชาะไปยังไงได้
อืมเอาไปหามัน กินข้าวบ่ได้เอาเลย ฮอน ฮอนรีล้อนี่
อย่ามาหาผันหาเพื่อนะ
โอ้แล้วต้ม คือคือต้มปลาอยู่แล้วเลย
แกง
อืม
กินมากินมา
แล้วหัวมัน
เฮ้ย
มามากินนะเด้อ
คือจะได้ยินจองว่าเเป็นเอาแกงใหม่ทุกอะ คือตอนแม่เขามึงอยาก
ฮะ
คือจะมึงว่าว่าเพื่อนเอาแกงใหม่ทุกอะคือตอนแม่เขามึงอยาก
เออ กับบอซินว่าว่าเอ้ยนอนแกง
อืมมันก็จะข้าวเผา
โอ้ขากินกว่า
กูว่าที่ด่ากู
ถ้ากินทำไมเราแค่ถูกประจุต้มด้วยฮะ
เที่ยงนี้ก็ได้
เขาเหือไหล
มันจะห่อนมาห่อนมือเลยเนาะ มันโพดมันนี่ร้อนนี่
มึงดื้อแล้วป้านมันต่อยมึงเลือด
ห่อนเกินมนุษย์มาหน้า